สิทธัตถ์ สิทธัตถ์ฉันรู้ว่าเธอไม่พอใจฉันนะ เธอมีเหตุผลพอ แต่ แต่เชื่อใจฉันนะสิทธัตถ์ ฉันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย ไม่แม้แต่นิดเดียว ฉันสาบานนะว่าฉันไม่รู้เรื่องพวกนี้เลย สิทธัตถ์อย่าไปแบบนี้สิ อย่างน้อยพูดอะไรหน่อยนะ
จะให้ฉันพูดอะไร ฉันไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ทุกวันนี้ฉันยังสงสัยเรื่องเดิมๆมาตลอด ไม่ว่าเรื่องนี้ใครจะเป็นคนทำ เธอหรือแม่เธอมันสำคัญด้วยเหรอมันไม่เกี่ยวหรอก รู้ไหมอะไรที่สำคัญเธอรู้บ้างไหม ไม่เธอไม่รู้เลย ไม่ว่าใครจะทำฉันไม่สน ฉันยอมรับว่าครอบครัวฉันเคยทำผิดต่อครอบครัวเธอมามากๆตอนนั้น ฉันก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน พ่อฉันไม่รู้เรื่องฉันกับพ่อไม่ผิด แต่ไม่ว่ายังไงเราพยายามชดใช้สิ่งที่เราทำฉันไปที่บ้านเธอไปง้อเธอ ฉันคิดว่าเธอจะเชื่อฉัน ฉันเอาแต่ตะโกนเรียกเธอแต่เธอไม่เคยหันมาสนใจฉันไม่รู้ว่าทำไมแม่ฉันถึงทำแบบนั้นแม่ฉันกำลังคิดอะไรแต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับฉันเลย ฉันไม่รู้เรื่องแต่ฉันยังพร้อมที่จะพยายามแก้ตัวตอนนั้นเธอฟังฉันบ้างหรือเปล่าล่ะ ไม่เลย เธอกลับตบหน้าฉันแทน และจำได้ไหมว่าวันนี้ เหตุการณ์มันแปลกๆขึ้น โชคชะตาทำให้เธอ ได้มายืนอยู่ในจุดที่ฉันเคยยืน ทุกอย่างมันกลับกัน มันกลับไปเป็นเหมือนวันนั้น ไม่หรอกชนี บอกได้เลยว่าจำไว้เรื่องหนึ่ง ครั้งนี้มีเรื่องที่สำคัญมาก ที่เธอจะต้องรู้ และครั้งนี้มันคงทำให้เธอรู้ว่า เธอไม่เคยเชื่อใจฉันเลยทั้งๆที่ฉันเชื่อใจเธอมาตลอดไม่ว่ายังไง ไม่เคยหยุดเชื่อเชื่อมั่นมาตลอด ไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นมันไม่มีทางใช่ฝีมือของเธอ ฉันเชื่อใจเธอ ว่าเรื่องทั้งหมดนี้ มันเป็นของแม่เธอ แต่มันไม่สำคัญแล้ว ครอบครัวฉันอับอาย แม่ฉันกับพ่อฉันต้องอับอาย และพ่อแม่ฉันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ แต่ไม่มีลูกชายคนไหนลืมลงหรอก มันเหมือนที่เธอไม่มีทางลืมตอนที่ครอบครัวเธอเสียหน้ายังไงล่ะ เธอยังไม่ลืมใช่ไหม นั่นแหละโรชนีฉันไม่ได้ว่าอะไรเธอ ไม่ได้กล่าวหาว่าเธอทำอะไรแบบนั้น เพราะฉันรู้ว่ามันไม่ใช่ฝีมือเธอแต่ความจริงก็คือ เธอพูดถูกแล้ว ฉันผิดเอง เราไม่มีทางเข้ากันได้ ตราบใดที่เราสองคนอยู่ด้วยกันชีวิตของครอบครัวเราก็จะซับซ้อนแล้วก็วุ่นวายมากขึ้น พวกเขาจะเอาเรื่องเล็กๆมาทะเลาะกันแล้วเราสองคนก็ไม่ต้องการแบบนั้น ใช่ไหมล่ะโรชนี
สิทธัต
ศาลได้สั่งให้เราสองคนอยู่ด้วยกันสามเดือนโรชนี ตอนนี้มันผ่านไปเดือนหนึ่งแล้ว เหลือเวลาอีกแค่สองเดือน มาทำให้มันจบๆไปซะ หลังจากนั้นเราสองคนจะได้แยกทางกันใช้ชีวิตของตัวเอง หลังจากนี้ อีกแค่สองเดือน เราจะไม่ต้องมาติดต่อกันอีกสื่อสารกันอีก เราจะได้ใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง แล้วเราสองคนจะแยกกันตลอดไป เพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบนั้น มันคงจะเกิดเรื่องอย่างวันนี้ขึ้นอีกแน่ นี่อาจจะเป็นบทอวสานของเราแล้วล่ะ จบกันสักที
เออแม่ ขอแอปเปิลหน่อยได้ไหมคะ หนูอยากจะรีบไปทำงาน
ได้สิ เฮ้แซม นั่งลงก่อน มากินอาหารเช้ากัน จะรีบไปไหนล่ะไม่เป็นไรหรอกนะ
ไม่ค่ะยาย หนูรีบไปทำงานนะคะ หนูมีการประชุมสำคัญกับหัวหน้า หลังจากนั้นก็ต้องไปงานกุศลกับหัวหน้าอีก
ว้าว ผ่านไปแป๊บเดียวก็สนิทกับหัวหน้าแล้วเหรอเนี่ย
แน่นอนเลยค่ะ ทำไมล่ะ เพราะว่าหัวหน้าของหนูจ้างหนูทั้งที <laughs> เขาใจดีมาก เป็นคนสูงอายุที่ใจดีมากๆ เขาพอใจกับงานของหนู หนูจัดงานจัดการของเขาได้ดีค่ะ เขาพูดถึงเอ่อการเลื่อนขั้นของหนูด้วยนะคะ และเขานั่นแหละที่เป็นคนให้ชุดนี้กับหนูนะ <laughs> เขารู้ดีว่าจะดูแลลูกจ้างยังไงให้มีความสุขนะ
แต่ว่าป้าไม่เข้าใจนะว่างานแกมันมีเนื้อหายังไง อะไรกันคะแม่เขาจ้างแซมแบบไม่สัมภาษณ์อะไรเลยตอนนี้ซื้อเสื้อผ้าให้มันแปลกๆ
อ๋อป้าป้าน่ะหัวโบราณมากเลยนะคะ ในโลกธุรกิจสมัยนี้นะพรสวรรค์มันมีค่ามากและงานของหนูทักษะของหนูได้นำมาใช้ทำให้งานได้เจริญรุ่งเรืองและหนูควรได้อะไรดีๆใช่ไหมล่ะ
แน่นอนก็ใช่แต่ว่า
ป้าขอละค่ะ ป้าน่ะไม่มีทางเข้าใจหรอก เพราะป้าน่ะประเมินหนูต่ำไปตลอด ยังไงก็เถอะ ป้าดูแลโรชนีไป โรชนีต้องการคำปรึกษามากกว่าหนู <laughs> แม่คะแอปเปิลหน่อย ขอบคุณค่ะบายนะ
บายจ้ะ
บอกมาเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้
เออไม่ค่ะลุงเดี๋ยวหนูทำเองนะอดทนกับหนูไว้ก่อนนะ คอยดูแล้วกันนะหนูทำงานได้ดีแน่ เออคุณลุงคะน้ำมันอยู่ไหนอะ
โอ้โห
โอ้ไม่นะ
ไม่เป็นไรนะครับช่างมันเถอะผมจัดการเอง
ไม่ค่ะลุง ขนมปังแผ่นพวกนี้มันจะยากขนาดไหนกัน หนูจะทำขนมปังแผ่นให้ได้เลย ทุกคนที่บ้านจะได้กินขนมปังที่หนูทำคอยดูนะทุกคนจะชื่นชมหนู
อรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีตอนเช้าจ้ะ ขนมปังไหม
รบกวนด้วยครับ ขอบคุณนะ อืมหนังสือพิมพ์ ขออ่านพาดหัวข่าวหน่อยนะ เออ พ่อครับ ได้อ่านหนังสือพิมพ์วันนี้ไหม น่าอับอายมากๆเลยนักข่าวเอาเรื่องที่เราโดนจับไปทำข่าวใหญ่ งั้นเอาอย่างนี้ ผมจะโทรหาบก.ของหนังสือพิมพ์ตอนนี้เลย ไปต่อว่าเขาว่าทำไมเขาทำแบบนี้ได้ยังไง เรื่องแบบนี้ ทำให้ครอบครัวเราเจอแต่ปัญหา
คุณย่าคะ
สวัสดีทุกคน สวัสดี สบายดีไหมครับ แล้ววันนี้มีอะไรกินบ้างอะ
สิทธิ์ช่างเถอะนะ
ฮะ
เดี๋ยวแม่จะทำให้กินเองแป๊บเดียวเออ
โอ้ไม่ไม่ไม่นั่งก่อนนะ ผมสายแล้ว ไม่มีเวลามาเลือกแล้ว จะกินอะไรที่มี แล้วก็รีบไปทำงานพอแล้ว หืม หืม ผมอาจจะลืมแล็ปท็อปไปในห้องไงกินไปก่อนนะเดี๋ยวผมมา โอ้โอ้เฮ้ย
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงเราก็เจ็บหัวสิเดินไม่ดูทางอะทำแบบนี้กับฉันได้ไงอะ
ไม่ไม่ฉันไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นน่ะฉันพูดถึงอาหารที่เธอเพิ่งกิน ฉันทำเองนะ
อ๋องั้นเหรอใครๆก็ทำได้นี่แค่ขนมปังอะ <laughs> จะอวดเก่งทำไมฉันกินไปก็แค่นั้นมันไม่สำคัญหรอกนะ เธอคิดว่าฉันจะชมเธอหรอกเหรอคิดเหรอ เธอคิดเหรอว่าฉันจะดีใจจนปลอบเธอนะไม่มีทางหรอกนะ ฉันนี่เป็นนักธุรกิจนะ ฉันคิดแต่เรื่องกำไรขาดทุนแค่นั้น ฉันกินไปแล้วแค่นั้นก็จบแค่อิ่มท้องก็พอแค่ไม่อยากไปทำงานแบบหิวๆก็เลยกินอะไรนิดหน่อยจะได้ทำงานไหวฉันไม่สนหรอกว่าใครทำช่างเถอะโชคดีนะ หืม
นี่ อาหารเที่ยง
ขอบคุณจ้ะ นี่ฟังนะ นี่โมนาตั้งแต่ที่แซมไปทำงานหลังจากที่เราคุยกันเมื่อเช้าเนี่ย ฉันยังไม่สบายใจเลย ฉันไม่เข้าใจนะว่าใครกันที่ทำงานแบบนี้ฉันกลัวว่าแซมจะทำอะไรไม่เข้าท่าอยู่ฉันเคยพูดเตือนแล้วนะ
ธุรคาไม่ต้องห่วงนะ ไม่ว่าแซมกำลังทำอะไรเธอทำอย่างฉลาด เธอเป็นคนฉลาดนะ
อ๋อใช่สิ
ดูสิโรชินีก็รับมือกับชีวิตตัวเองได้เป็นอย่างดี แซมก็จะทำได้แบบนั้นเหมือนกัน แล้วคอยดูนะ ลูกสาวของเราจะทำให้เราภูมิใจอย่างแน่นอน
โรชนีใช้ชีวิตได้ดีตรงไหนกัน ไม่ใช่เลย ตอนนี้ฉันถึงเป็นห่วงแซมไงล่ะ
ธุรคานั่นเพราะว่าโรชนีอยู่ภายใต้การควบคุมของเธอมากเกินไป ฉันพูดจริงๆนะ ฉันไม่อยากจะทำแบบนั้นกับแซมหรอก ฉันไม่อยากจะยุ่งกับชีวิตเธอ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ไปทำงานเธอเดี๋ยวไปสาย โชคดีแล้วกันนะ
โอ้นี่ค่อยๆนะโอ้ยโอ้ยโอ้สวัสดีค่ะ
อื ม โอ้
พระเจ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่ว่าใครที่เจออะไรแบบนี้ก็คงต้องทนไม่ไหวล่ะค่ะ นี่โรชนี มาหาฉันหน่อยสิ มา สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเป็นฝีมือของเธอใช่ไหม เธอน่ะไม่ควรจะเอาเรื่องคนในครอบครัวไปคุยกับคนนอกนะ มันไม่ดีหรอก ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย ถ้าเป็นลูกสะใภ้ฉัน เธอไม่มีทางทำอะไรแบบนี้แน่ ช่างมันเถอะนะ ลืมเรื่องที่เกิดขึ้นซะ ก่อนอื่นบอกมาหน่อยว่าเธอมาที่นี่ทำไม ก็จะให้บอกว่ายังไงล่ะคะ ฉันเศร้ามากที่ได้ยินเรื่องนี้
นี่จะถึงการแข่งขันสะใภ้ดีเด่นรอบที่สามแล้วนะ
ช่างเถอะนะสะใภ้ของเธอคงจะไม่เข้าแข่งขันแล้วใช่ไหม แล้วใครบอกคุณล่ะคะ ว่าหนูจะไม่ลงการแข่งขัน พอกันที เรื่องเกิดขนาดนี้เธอยังจะกล้าลงแข่งขันอีกเหรอ คุณเข้าใจผิดแล้วนะ ที่จริงแล้วนะมันเป็นการเข้าใจผิดกัน ที่กลายเป็นเรื่องใหญ่จนต้องออกสื่อนะ คุณก็รู้ ว่าสื่อน่ะเป็นยังไง พวกเขาทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่ โดยเฉพาะกับครอบครัวดังอย่างคุรนา ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่มีชื่อเสียงไปทั่วประเทศ สื่อก็ต้องจับตาดู จับผิดเราน่ะ เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วล่ะ แต่คุณคงไม่เข้าใจ เรื่องแบบนี้น่ะไม่เกิดขึ้นกับคุณนี่ ตอนนี้น่ะ หนูก็เลยคิดว่าเราจะต้องสร้างชื่อให้นักข่าวหน่อย เข้าใจที่หนูสื่อนะ นี่ เรามาที่นี่เพราะคิดว่าเธอกำลังเศร้ากะจะให้เธอระบายให้คำปรึกษากับเธอ แต่สะใภ้ของที่นี่กลับทำให้เราขายหน้าน่ะ ไปกันเถอะนะ ไปกันเถอะ คุณป้าคะ เตรียมพร้อมไว้กันแล้วกันนะ เพราะว่าสะใภ้ของบ้านคุรนาคนนี้จะเข้าลงแข่งขัน และชนะมาอย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะ ไปกันเถอะแพมมี่ ฉันไม่ทนแล้ว
เฮ้ยไอ้แกนั่นน่ะมันโชคดีมากเลยนะว่าไหมไม่รู้ไอ้นั่นเนี่ยไปหาคนสวยๆมาจากไหนเยอะแยะเลย
นี่เพื่อน หลายคนก็ว่ากันดีว่าทำดีแล้วจะได้ดีมีเงินแล้วจะมีอำนาจแต่แกนั่นน่ะมันคงจะมีเงินเยอะแต่ดูสิ คนสวยกำลังเดินมาทางนี้แล้ว
ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีขอเสียงต้อนรับแขกของเรา คุณบาเวจา
อืม
ขอเชิญครับท่าน เชิญครับ
ผม ขอยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาในวันนี้ ทั้งผมและเพื่อนร่วมงานของผมดีใจที่ทุกคนมารวมตัวกันในวันนี้ และตอนนี้เราจะประกาศชื่อของคนที่ร่วมบริจาคให้ทางเรามากที่สุดนะครับ รบกวนหน่อยนะ
ฉันเหรอคะ
ใช่เอาเลย เอาเลยสิ
ผู้ชนะของเราก็คือ สิทธาตคุรานา
โอ้โห น่าชื่นชม
ขอบคุณมากนะ <laughs> แซมเดี๋ยวก่อน นี่เธอกำลังทำบ้าอะไรเนี่ยเธอกำลังทำอะไรอยู่ไปยุ่งกับไอ้ตาแก่นั่นทำไม แล้วเธอแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ยแซม
ก่อนอื่นเลยนะมันไม่ใช่เรื่องของเธอ แต่ถ้าเธออยากจะรู้แล้วก็ ฉันบอกให้ก็ได้ คุณบาเวจาเขาเป็นหัวหน้าของฉัน และนี่คืองานของฉันฉันคือผู้จัดการส่วนตัวและพนักงานประชาสัมพันธ์ของคุณบาเวจา
งานใหม่ละ ผู้จัดการส่วนตัวอย่างนั้นน่ะเหรอ นี่แซมเท่าที่ฉันรู้เนี่ยเธอไม่เคยทำงานเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์เลยนี่ เธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับงานสังคมหรือว่างานประชาสัมพันธ์เลยด้วยซ้ำหัวหน้าเธอพาเธอมาที่นี่พามางานใหญ่แบบนี้เธอไม่คิดหรือว่าอาจจะมีอะไรในกอไผ่ แซม เธอกำลังก้าวหน้าเร็วเกินไป งานใหม่เนี่ยอันตรายมาก ตาสว่างได้แล้วแซม ตาสว่างและคิดว่าสิ่งที่เธอกำลังทำเนี่ยมันผิดอย่างมากเลยนะแซม แซมฉันคิดว่าผู้หญิงทุกคนมีสัญชาตญาณที่ดี พวกเธอจะขี้สงสัยแต่เธอเนี่ยไม่สงสัยตาแก่นั่นเลยเหรอเธอไม่คิดหรือว่าตาแก่นั่นน่ะมันมีเจตนาไม่ดี แซมงานที่เธอกำลังทำเนี่ย เท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันดูไม่ดีเลย ไม่ดีอย่างมากเลยนะ มันไม่ดีเอาซะเลย แซมเธอเป็นเหมือนพี่สาวฉันฉันเลยอยากจะพูด
พี่สาวกับผีนะสิ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับฉันทั้งหมด มันก็เป็นเพราะพี่สาวเธอนั่นแหละ ฉันเสียทุกอย่างไป เพราะพี่สาวของเธอ แล้วทำไมตอนนั้นเธอไม่เห็นหัวฉันบ้างล่ะ เราไม่เคยคุยกันด้วยซ้ำนะสิทธา ทำไมเพิ่งจะมาห่วง ฉันดูแลตัวเองได้ เธอไม่ต้องมาห่วงอะไรฉันหรอกนะ ดูแลตัวเองกับเมียตัวเองไปเถอะ ฉันดูแลตัวเองได้ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น โอ้โอเค เดี๋ยวนะ เธออิจฉาฉันสินะ อิจฉาเพราะว่าฉันได้รับความสนใจจากคนที่มีอิทธิพล และบอกให้รู้นะสิทธา ฉันรู้ว่า คุณบาเวจากำลังคิดไม่ซื่อกับฉัน แต่ยังไงเขาก็ได้แต่คิด ไม่มีทางได้ตัวฉันไป ฉันน่ะมีแต่ได้กับได้นะ โอเคไหม ฉันพร้อมและเต็มใจมากที่จะทำงานนี้ ขอตัวแล้วนะ
ครอบครัวพาเทลนี่มันยังไงกันนะทำไมครอบครัวนี้มีแต่ผู้หญิงและผู้หญิงบ้านนี้ ทำไมถึงได้รักกันทุกคนแบบนี้ มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลย เราจะต้องทำอะไรหน่อยแล้ว เราจะไม่ยอมให้แซมต้องทำแบบนี้